ใครที่อยากเห็นแม่หรือพ่อหรือลุงเล่โจ๊ะ มาลงคลิปนี้ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวแบบว่าชาวบ้านชาวบ้านกัน
วันนี้เป็นวันที่เราไม่ได้พาท่านผู้ชมไปเข้าสวน แต่เรามาไม่ใกล้ไม่ไกลจากสวน เราจะไปที่ที่ยายโม้มาตลอดเวลา
ที่เขาเรียกว่าบางชันหมู่บ้านไร้แผ่นดิน
บางชัน
ที่เขาจะมีบุฟเฟ่ปูกุ้งไม่อั้น แล้วจะไปดูเหยี่ยว
เหยี่ยวคอแดงแต่ไม่รู้จะเจอไหมเพราะว่าอากาศครึ้มๆพูดง่ายๆเราจะไปลงแพกัน
แพรไม่ใช่แพร
เราจะไปลงแพ
<laughs>
แต่ที่เนี้ยเราไม่ได้ไปกันสองคน เราไปกันเป็นก๊วน
แล้ววันนี้เขาบอกว่าเขาจะเดินคลิปด้วยยายนะ เพราะยายอ่ะเขา present มากว่าที่เนี่ยโอ้ยน้องโพต้องชอบไปกันเลยดีกว่า
สำหรับใครที่สงสัยว่าพี่โพไปไหนยายนั้นเอาขึ้นเครื่องเรียบร้อยแล้ว
พี่โพจมอยู่ในชูชีพเรียบร้อยแล้ว
แม่เล่าสมัยก่อนหน่อยสิสมัยก่อนที่ดำปูแป้นอะไรนั่นน่ะ
ค่ะ ค่ะปูแป้งเขาก็จะลอยมาช่วงปลายฝนต้นหนาว เขาก็จะลอยมาอย่างเงี้ยแล้วเราก็ตักเอา
จะว่าไปนี่อีกแค่เดือน2เดือนก็ซีซั่นปูแป้นมาอีกแล้วเนี่ย
โอ้โหถ้าทำคอนเทนต์ปูแป้งคนชอบมากแน่นอน
จากนี้ไปประมาณกี่นาทีแม่
ฮะ
จากนี้ไปประมาณกี่นาที
แม่ไม่รู้แม่ไม่เคยมา
เอา แล้วแม่
เป็นตุ่มเป็นตา
ไปตู่ไปตามมานี่ไม่เคยมา
ไม่เคยเพียงแค่ว่า location อ่ะมันเหมือนกับบ้านเกิดแม่
อ๋อ ทางด้านซ้ายที่เราเห็นเป็นทุ่นขาวๆเนี่ยเป็นแพๆเนี่ยเขาเลี้ยงหอยนางรม ถึงแล้ว ถึงแล้ววิวทะเลบางชันโฮมสเตย์
มาถึงเขาก็เปิดเพลงวันทองต้อนรับเลยนะคะ
ลงแพได้นะคะ เพราะว่าเวลาเราไม่เพียงพอแล้วเดี๋ยว
มักกะทายกขึ้นแล้วมักกะทายกขึ้นแล้ว
ทานปูทานอะไรได้เนาะ
ไกด์มาแล้วไกด์มา
แม่ครับ เอาไมค์คืนจากผู้หญิงวัยชราคนนี้เถอะ <laughs> วุ่นวายนิดนึงเพราะว่ามีพิธีการต้อนรับเบาๆ
ใช่ อย่าเรียกว่าเบาพิธีการต้อนรับแบบว่าเรายังตกใจ
อ่าฮะ
เอาคือด้วยความที่เจ้าของรีสอร์ทเนี่ยคือเป็นแบบว่าทำงานร่วมกับแม่ที่กระทรวงสาธารณที่
ใช่
สาธารณสุข
นี่เป็นครั้งแรกที่เรามาเยี่ยมเขาที่รีสอร์ทเขา
ใช่
ของพี่จานนั่นเอง
แล้ว
ก็คือวิวทะเลบางชันโฮมสเตย์
ใช่
นะครับเป็นแบบว่าโฮมสเตย์แบบว่าน่ารักน่ารัก
คือตอนนี้ ที่นี่ชวนกินก๋วยเตี๋ยวหมูเรียงก่อนขึ้นชื่อจังหวัดจันทร์ก่อนแต่ตอนนี้ด้วยความที่เรามาก้ำกึ่งเนี่ยมันคือประมาณจะ4
อ่า
โมงละ ถ้าเรากิน
อาจจะไม่ได้ทะเลแหวก
อาจจะไม่ได้ทะเลแหวกหรือ
อ๋อก็เมื่อกี้ที่ยืนงงๆเนี่ยกำลังลำดับกันอยู่อ๋อ
อย่างอื่น ใช่ใช่ กำลังลังเลอยู่ว่าจะเอายังไงดี
ว่าจะเอายังไงใช่
เดี๋ยวนะมีแม่ค้ามาขายของนะ
อ้าวขาสั้นเผื่อลงน้ำนี่ไง
เนี่ยแม่ค้าแม่ค้า
ตัวนี้สิแม่
เอาอันนี
แม่ค้า
สีเขียว
้ตัวนี้แม่ค้า
แม่ค้าแม่ค้า
แนวสีเขียวนี่สีเขียว
แม่ค้าขายตัวเท่าไหร่
หลังจากที่พายุลงเมื่อสักครู่นี้นะฮะหมูเลียงก็ได้หมดไปเรียบร้อยตอนนี้พอหมดปุ๊บทุกคนก็สลายตัวลงแพเหลือแต่เรา
ใช่แต่ทุกคนสลายตัวไปไหนไปดูกันดีกว่าปะ
ไปลงอยู่บนแพ
ใช่
ไป
วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวแบบว่าชาวบ้านชาวบ้านกันเราดูว่าวิถีชาวบ้านเขาเที่ยวยังไงไปดูกัน
และเสียงที่คุณกำลังได้ยินอยู่นี่ก็ไม่ใช่เสียงใครที่ไหนครับ เสียงแม่ยายผมเอง ผมไม่รู้จะตื่นเต้นตามดีหรือผมจะปวดหัวดีแต่ผมมาถึงแล้วผมไม่ได้หยุดได้ยินเสียงนี้เลย มาครับ พูดง่ายๆถึงไม่แปลกใจว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าแพเปียกเพราะมันพร้อมเปียกเล่นน้ำได้มีคายักมีต่างๆมีกิจกรรมทำน้ำมีดีเจวันนี้คือแม่ยายผมเองอย่างที่บอกแต่ที่สำคัญวันนี้มาผิดวันหรือเปล่าไม่รู้ฝนกำลังมาแต่ไม่เป็นไรเขาชื่อแพเปียกเราก็พร้อมเปียก
แล้วมีดีเจ ก็ต้องพร้อมเปียก
สุดท้ายวันนี้ดีเจของเรามีทั้งพี่จันและก็มีแม่
ใช่
นะครับผม
สักพักยายจะเต้นโยกให้ดู ว้าว
อ้าวนี่เวลาลากไปเขาจะลากไปแบบนี้
ไปแล้วออกแล้ว
เมื่อกี้ตอนที่ลงแพจำได้ไหม
เออ
แล้วพอลงมาปุ๊บเพียงแค่ออกหัวเรือเลี้ยวเท่านั้นแหละ ฝนไม่มีคำว่าปล่อย พายุ
พายุ
ถล่มลงมากว่า20 นาทีแล้วเราก็ตัดสินใจกันว่าไม่กลับเราสู้ต่อไป
สู้ต่อไป
เราก็เดินหน้าตรงมาเพื่อจะไปทะเลแหวก
อ่า
ตอนนี้ฟ้าเปิดแล้ว
อ่า
แต่สภาพเราคือเหมือนทุกคนกระโดดน้ำหมด
อ่า อ่าแต่ข้างหลังที่เต้นเนี่ยไม่ใช่เต้นเพราะสนุกนะเต้นเพราะหนาว <laughs> ใครสายแพ้ต้องว่ากันที่แม่
นี่ต้องบอกเลยนะว่าแบบมันเป็นประสบการณ์ชีวิตก็เมื่อกี้แบบทุกคนแบบมองหน้ากันแบบว่าเลิ่กลั่กว่า ฝนตก
อ้าวงั้น
เป็นห่วงหยองก็เป็นห่วง
เออ
มาด้วยนะคะนุ่น
อ่ะฮะ ไหนไหน
สู้ตายนะคะสู้ตายนะคะ
สู้ตาย เฮ้ยโอ้โห
มันก็เหมือนชีวิตคนผ่านมรสุมไปได้มันก็จะมีสิ่งสวยงามรออยู่เสมอ
เดี๋ยวเขาคำคมเลยเหรอเขาคำคมเลยเหรอ
เขาบอกว่าเห็นแบบนี้ก็คือเป็นเหยี่ยวแดงคอขาวถ้าเกิดเข้ามาใกล้ๆอ่ะตัวใหญ่นะ
ถามจริงว่าอายสามีบ้างไหมเนี่ย สามีหนี
ตอนนี้เรากำลังจะเทียบนะฮะทะเลแหวกนะฮะเดี๋ยวให้แพนะฮะหย่อนไปทางทะเลแหวกนะครับ
ทะเลแหวกก็น่าจะเป็นเรื่องของแม่น้ำจันทร์และแม่น้ำตราดที่มันเจอกันแล้วมันน่าจะพาพวกแคลเซียมพาทุกอย่างมาจนมันกลายเป็นเหมือนเกาะยาวๆแบบเนี้ย
เออว่ะ
แปลกมาก
เออความทะเลแหวกมันก็ทะเลแหวกนะเนี่ย
มันแหวกไงก็คืออยู่ดีๆมันมีแผ่นดิน อยู่บนทะเลที่เป็นน้ำลึก
เนี่ยเรายืนอยู่บนนี้เลย
ใช่
แค่นี้เลย อุ้ย อะไรอะ
หอยหยิบมาใหม่หยิบมาใหม่
เดี๋ยวนะ ลูกผมกำลังทำอะไรอยู่ อาจารย์มีเดินบน
เอลหญิง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ยก
ขึ้นแพกันดีกว่า
เพราะมันลึกใช่ไหม
เหลือเวลาอีก10 นาทีนะครับคุณลูกค้าทุกท่าน ตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะให้จอด กระโดดน้ำ
เขาจะให้โดดน้ำแล้วพ่อเอ้ย
ได้อีกประมาณ 10-20 นาทีนะครับผมก่อนที่เราจะกลับ
เข้าฝั่ง
เฟอร์นิเจอร์นะฮะข้อมือนาฬิกานะฮะสร้อยคอนะฮะให้ดี เดี๋ยวจะ
โอ้ยแล้วโพดูเหี่ยวสิลูก โอ้จะมีกี่ครั้งที่ว่ายน้ำแล้วมีเหยี่ยวบิน
มีเหยี่ยวบินขนาดนี้ ดู ดูเขารู้ว่า
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เรามีน้ำจืดนะ
อาบน้ำเองเป็นแล้วเหรอ
ใช่
แม่อยากอาบน้ำ แม่อยากอาบน้ำ
เฮ้ย หลังจากที่ขึ้นมาตอนนี้ลูกก็ไปอาบน้ำมาเรียบร้อย
อ่า
ตอนนี้ลูกก็เลยแบบรู้สึกว่าอาจจะรู้สึกเหมือนน้ำตาลตกหน่อยเพราะลูกกำลังบอกว่าขอขนมแตะลิ้นว่ะ
<laughs>
ขนมหวานๆนะลูกหรือเปรี้ยวๆรสกล้วยก็ต้องหวานหนูจะมาแตะลิ้นเพราะทำไมให้มันมี energy เหรอ You want energy? Yeah. นี่ทยอยมาแต่เดี๋ยวพ่อต้องรีบอาบน้ำเพราะเดี๋ยวกลัวกินไม่ทันเพราะพ่อก็ตะกะพอควร
พ่อ เออ อุ้ยหูพ่อคือยังไงคือยังไง
ปูแล้วที่นี่กินปูเนื้อนะครับไม่ใช่ปูม้านะ
อ่าฮะ
มีกุ้งดูไซส์กุ้งอันนี้ขออนุญาตนะฮะ พี่เล่ครับ
เทียบกันหน้าโอ้โห
กินไม่อั้นไปเรื่อยๆ
อ๋อนี่ไม่ได้แบบว่าตามสั่งแบบสั่งอย่างนี้อย่างนี้เป็นกิโลไม่ใช่
โอ้ no จุกๆครับจุกๆสมมุติว่าถ้าเกิดแก๊งอื่นเข้ามาแบบว่านักท่องเที่ยวที่เขาดูคลิปมาถึงเสร็จปุ๊บเขาก็จะได้อาหารแบบนี้
แบบนี้เลยครับพี่ไปเรื่อยๆจนแต่ไม่เกิน2 ทุ่มนะฮะเพราะว่าครัวเราปิด2 ทุ่ม
ไอสิ่งที่เรากินเราเที่ยวเนี่ยตีเป็นสตังค์เราจะจ่ายเท่าไหร่อะไรนะครับนะ
วางบนโต๊ะได้หรอกครับ
ก็ท่านละ 1,690 ต่อหัวฮะ
นอนหนึ่งคืน ไปเที่ยวด้วย
เที่ยวด้วย
และอาหารที่เราเห็น กินไม่อั้นแค่กินเนี้ยก็คุ้มแล้วอ่ะพูดตรงๆอ่ะเดี๋ยวรีบไปอาบน้ำ
อ่าฮะ เดี๋ยวพี่อาบน้ำเดี๋ยวกลับมากินกันดีกว่า
โอเคฮะพ่อ
ครับผมเจอกัน อาบน้ำเป่าผมเสร็จเรียบร้อย
อ่ะลำดับเลยพ่อมีอะไรกินบ้างไหนไหนไหน
กุ้งดำปูเนื้อเรียกง่ายๆที่นี่เขาเป็นแหล่งของปูเนื้ออยู่แล้วถ้าเกิดเราไปภูหินไปอะไรเงี้ยเราต้องเป็นปูม้า
อ่า
แต่ถ้ามาจันทบุรีมาแถบนี้
อ่า
ต้องปูแบบนี้มีต้มส้มปลามีข้าวผัดมีกุ้งแช่น้ำปลามีปลา
อืม อ่า
ราดพริกมีอะไรต่างๆมีเยอะจะอย่างอื่นบนเมนูก็ได้
เออ
ราคาก็ได้
โอ้โหพ่อเอ้ย
อย่างแน่นเนื้อแบบ
เออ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  ว่าไงล่ะครับพี่โพ พี่โพนี่ปูสีปูดำหรือปูขาวอะหรือปูส้ม
ปูต้อง
ปูสีส้ม
ลากปู
และนี่ปูอะไรอะครับ
ต้องเอาปูไปปล่อยในน้ำแล้วมั้ง
ใช่ต้องเอาปูไปปล่อยในน้ำ
นกเหยี่ยว
อ๋อเหรอไหนเหยี่ยวเอ้ยนี่ไงเหยี่ยวจริงๆด้วย เอ้ยจริงๆด้วยพี่โพเหยี่ยว tiger เป็นเพื่อนพี่โพป่ะครับ lion นะ และเพื่อนสนิทกับใคร
พี่โพ
ฮิปโปเป็นเพื่อนสนิทพี่โพอะครับ
แล้วก็พี่
ไหนไม่ใช่แล้ว พ่ออะไรอะ
อันนี้เขาเรียกตัวเพีย
คืออะไรอะพ่อ
งสะกิดและกระซิบบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อ
มันก็เหมือนหอยนางรมแหละคือเขาก็คือความเชื่อเหมือนหอยนางรมแต่เป็นอีกในฟอร์มแบบหนึ่งซึ่งหอมมาก
อ่า ทรงมันเหมือนตัว
นี่ มันก็เหมือนหอยอ่ะแต่จริงๆเขาบอกมันก็กึ่งหอยหนอนหรืออะไรสักอย่าง
เออ
ที่อยู่ในไม้อยู่ในขอนไม้เนี่ย
เออเหมือนหอยหลอด
อะไรอย่างนั้นอ่ะพ่อหยิบแล้วพ่อก็ต้องกินเองปั๊บตักน้ำจิ้มพริกเกลือ
ฟึบ ฟึบกิน
หอม
ยายครับนี่
นี่เลยนี่เลยนี่เลย
โอ้โหตัวเบิ่มมากเลยยายเอ้ย
เพิ่มมาก
หวานไหมครับยาย
หวานที่สุด
โหยายเบิ่มมาก
อุ้ย
อันนี้กุ้งธรรมชาตินะลุง
นี่นะ ใหญ่มาก
อุ้ยยายขออันนี้ผมขอได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
เอา ยายโบ๊ะบ้าอีกแล้วเนี่ย แม่เขาเสิร์ฟอะไรมาเนี่ย
เขาบอกว่าเมนูพิเศษ
อุ้ย ตัวเท่าหน้าเอาจริงๆ
นี่ไม่ใช่หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์แต่อย่างใดนะ
โอ้โห เขาบอกว่าอยู่ใต้แพ นี่คือหอยเมืองจันท์
นี่หอยเมืองจันท์แท้ๆ
เทียบกับมือลุงได้ไหมว่ามันใหญ่แค่ไหน
ถึงว่าพระเอกบอกว่า
โอ้โห แม่เอ้ย โอ้ย
แต่ว่า
อยากกินมาก
แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบเราๆอะนะ
อย่าเรียกว่าน้ำจิ้มซีฟู้ด
เขาเรียกน้ำจิ้มอะไรอะแม่
พริกเกลือเวลามาจันทร์เนี่ยนะถามหาน้ำจิ้มซีฟู้ดอะ
อย่างนี้ เขาง
งง
ง
ส่วนแม่เวลาไปต่างจังหวัดขอน้ำพริกเกลือ
เขาก็งง
ลุงดูลุงดู ลุงดูความมัน
อุ้ย
แล้วดูความแน่นของเนื้อ
จริง
แน่นทุกอนู เน่ๆตรงสีชมพูชมพูตรงนี้นี่อร่อยมาก ดูดิลุง ดูมันของเขา เนี่ยคือขี้กินไม่ได้แต่เราดึงออกไป นี่
กำลังสาธิตก่อน
ลุง มันดูดได้หมดวิธีการกินมันของเขานะลุงทำอย่างนี้เลย ขูดใช่ไหมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมนี่ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อย
อืม เอ้ยแม่
ถ้าอยากได้ข้าวเข้มข้น
คลุกเลย
คลุกข้าวเป็นอย่างนี้เลยเหรอเออ
นี่ นี่
อ่า
อ้าว อ้าว อ้าว
เอา
แล้วสด
ลงดำๆตรงกระดองแบบนี้นะ
ทำไมอ่ะดีหรือไม่ดี
มันนี่ มันแน่นมากขอบอก
อ๋อเหรอทำไมรู้ได้ไงว่าดำๆคือดี
มันเป็นมันที่มันเกาะแล้วสีทะลุออกมาเรามาว่าด้วยกุ้งของที่นี่นะคะนี่ แล้วเดี๋ยวลุงดูนะ
เอ้า
เดี๋ยว
ก็มีมันด้วยโอ้โหหัวเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหเข้าใจแล้วทำไมต้องกัดให้ดู
ดูดิ
เออ
พลิกไม่ออก
คือต้องเอาฟันกัดให้ขาดอ่ะใช้คำนั้นเลยกัดให้ขาด
ใช่ เพราะฉะนั้น ไม่มาไม่ได้แล้วเชิญทุกคนมา
อือหือแม่ วิธีการถ่ายรูปกับปูที่ถูกต้องนี่อ่ะแม่ลูกอ่ะแม่ลูกแม่ลูกเออ
ค่ะ วัวเอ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 
เอ๊ะ
ว่า
ไม่ใช่เลยแม่สอนหน่อยว่าเอ๊ะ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 ยายก็บ้าจีนะยายเออ
ไม่ใช่ 사랑해요
นี่มีหัวใจ
หัวใจ
사랑해 ได้ไหม
แหมแอบมาชมวิวโรแมนติก
คืออยากค้างพูดง่ายๆเพราะจริงๆแล้วคือเราก็มีภารกิจที่ต้องทำต่อวันนี้เรามาเที่ยวพามาเที่ยวบางชันคือธรรมดามาแล้วต้องค้างควรจะค้างแล้วมาเร็วหน่อยมีกิจกรรมให้ทำมากมายความสนุกของเราวันนี้คือเจอฝนก่อน
ฝนตก
เจอฝนเจอพายุแดนกันยับบนแพ จนไปถึงสุดทางตอนแรกคนอื่นไม่คิดว่าเราจะไปถึงทุกคนนึกว่าเราจะขอกลับก่อนแต่เราไปจนสุดจนถึงทะเลแหวก่
ใช
แม่ก็ขึ้นคายักก็คว่ำคายักก็ได้ทำถึงแม้จะไม่ได้ออกไปพาย
ตั้งใจไปถ่ายคลิปสวยๆให้เห็นวิวสวยๆสักพักฝนตกคนที่เรือเริ่มเดินมาบอกว่าฝนตกแบบนี้ เต้นสิครับรออะไร
ถูกต้อง
แล้วมันจะไม่หนาวมันจะไปต่อได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ สุดท้ายโพเองลูกเรา4 ขวบนิดๆเราก็นึกว่าเขาจะไม่สู้นะเจอฝนขนาดนั้นมีชุดกันฝนให้อันเดียวสนุกสนาน
ใช่
happy โดดน้ำน้ำลึกโดดน้ำลึกกับพ่อด้วยขอให้แค่มีชูชีพเขาก็จะรู้ว่าเขา
ใช่
safety และมีพ่อแม่อยู่ใกล้ๆ
ใช
เขาก็ทำหมดทุกอย่างก็ได้เป็นเด็กกิจ่กรรมที่อย่างที่บอกเราก็ดูแลเขามาแล้วก็เนี่ยมันก็เป็นสิ่งพิสูจน์ที่เขาก็อยู่กับธรรมชาติแบบนี้ได้อย่างสนุกสนาน
่ ใช ค่ะ ใช่ คือไปทุกที่ที่พ่อแม่ไป
ใช่ เอางี้ดีกว่าถ้าเกิดใครอยากมาที่วิวทะเลบางชันโฮมสเตย์ต้องเชิญนี่เลยพี่จันครับกับคุณแม่ครับผมสวัสดีครับ
วิวทะเล ค่ะ มา
สวัสดีครับครับ
เปิดมากี่ปีอะไรยังไงบ้างตอนนี้
ก็เข้าปีที่5แล้วครับผม
เขาปีที่5แต่เจอโควิดไป2 ปีเต็มเอางี้ดีกว่า
อ๋อใช่เจอ
ทั้งหมู่บ้านบางชัน
ใช่ครับ
ตอนนี้เรากลับมา operate ใหม่แล้ว
ถูกต้องครับผม
แต่เดี๋ยวอีกแค่ 2-3 เดือนข้างหน้านี้ก็จะเข้าสู่หน้า high season
ถูกต้องครับพี่
ถ้าเกิดใครอยากจะติดต่อ
ครับผม
ตามที่อยู่ข้างล่างนี้ได้เลยเดี๋ยวถ้าเกิดคุณบอกว่าตามเพจบักโพมาเดี๋ยวมีเมนูเด็ดๆให้แต่ยัง
ใช่เลยครับ
ค่ะ
ไงก็ต้องขอบคุณคุณแม่ครับขอบคุณคุณแม่ขอบคุณพี่จันมากๆ
ครับผม
แล้วก็อยากให้มาเที่ยวกันนะอยากให้มาเที่ยวกัน
แล้วก็ฝาก ใช่แล้วก็ฝากวิวทะเลบางชันโฮมสเตย์ไว้ในอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมาที่นี่ปลอดภัยอาหารอร่อยเที่ยวสนุก
ค่ะ
บรรยากาศดีได้ทุก feel และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งดิ้งดิ้งดิ้งให้เราด้วย
กดกระดิ่งดุ้งดิ้งด้วยค่ะ